สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลาอันนี้ความยาว ยี่สิบแปด นิ้วนะลูกค้าพี่ปลาใช้อ่า อันนี้มุกสีเทามุกสีเทารุ่นนี้จะจะราคาถูกกว่ารุ่น อีกรุ่นหนึ่งนะเพราะอีกรุ่นหนึ่งเขาจะแบบ เกลี้ยงเกลาแบบไม่มีมีร่องรอยอะไรนะคะนี่รุ่นนี้รุ่นนี้นะนี่ รุ่นนี้นะคะอันนี้ สามพันห้าร้อย นะคะอ่า สามพันห้าร้อย อ่ะรุ่นนี้รุ่นนี้ใช้ประมาณเกือบสองเส้นนะคะเกือบสองเส้นนะคะ อันนี้จะมีแบบว่านิดนึงไม่เยอะแต่ว่าราคาก็จะถูกลงแต่ว่าสีก็สวยนะอันนี้ความยาวยี่สิบแปดนิ้วนะคะ อันนี้ความยาวยี่สิบแปดนิ้วยี่สิบแปดนิ้ว อันนี้ยี่สิบแปดนิ้วนะคะลูกค้าสวยยี่สิบแปดนิ้ว ยี่สิบแปดนิ้ว นะคะอ่ะพี่ว่า จัดสองเส้นให้ดูสมมติว่าเราอยากใส่แบบสองเส้นสีเทากับสีขาว งานจะสวย เราจะใส่สองเส้น สีเทากับสีขาวนะคะ อืม นี่สองเส้นสีเทาสีขาวความยาวอยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วนะคะลดลดหลั่นนิดหนึ่งยี่สิบแปดนิ้ว อันนี้ อันนี้นะอันนี้นะนี่นะ งานประมาณสิบ สิบมิลนะคะสิบมิลสวยมาก รุ่นนี้จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะสีเทานะ สี่พันห้าร้อย มีต่างหูให้คู่หนึ่งเนาะ มีต่างหูให้คู่หนึ่งต่างหูสีเทานี่แหละต่างหู เอ่อรุ่นแถมก็จะเป็นรุ่น สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ ไม่เกินนี้นะอ่ะ อ่ารุ่นรุ่นที่แถมนะคะอ่า สีขาวสีขาวสีขาวนี้รุ่นนี้จะ แทบไม่มีตำหนินะคะแทบไม่มีตำหนิก็จะจะจะเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้ รุ่นนี้งานก็ไม่ไม่ค่อยนะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เดี๋ยวนะพี่ปาดูก่อน พี่ปาจะจำที่ตะขอนะ อ่ะ โอเค อย่างนี้รุ่นรุ่น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะมีรอย รอยนิดหนึ่งแบบว่าไม่ได้เป็นรอยอะไรนะแต่งานสวยมากรุ่นนี้จะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นี่นะ เดี๋ยวพี่ปาว่าจะเอารุ่น หนึ่งพันแปดร้อย มาทำยาวอย่างเงี้ย <laughs> งานสวยงานสวย นะคะอ่ะอันนี้ รุ่นนี้ สี่พันห้าร้อย นะคะลูกค้า สี่พันห้าร้อย กลมเนี่ยกลมเอดิสันนะ สามพันห้าร้อย แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ราคาถูกลงก็จะเป็นกลมรุ่นนี้นะคะ อันนี้ยี่สิบแปดนิ้วนะมีต่างหูให้นะคะกลมรุ่นนี้นะลูกค้า กลมรุ่นนี้นะ กลมรุ่นนี้ สองพันห้าร้อย สีขาวนะ อ่า งานตามเนื้อผ้านะลูกค้าสีขาวนะสีขาวรุ่นนี้ สองพันห้าร้อย นะ งานสวยอันนี้ สี่พันห้าร้อย ค่ะลูกค้าอ่าอันนี้สวยผู้ดีดูแพงนะ งานคือใช้ตะขอประมาณนี้นะ นี่นะตะขอประมาณนี้ อันนี้ สองพันห้าร้อย นะคะเส้นนี้เส้นนี้ สองพันห้าร้อย เส้นนี้ สามพันห้าร้อย นะคะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ อ่า เส้นนี้ สี่พันห้าร้อย สีเทานะพี่วา อ่ะ เดี๋ยวพี่วาจะร้อยงาน ถ้าเป็นงานสีพับเพิลน่ะนะถ้าไซส์นี้ก็น่าจะไม่เกิน สี่พันห้าร้อย ก็จะใช้งานอย่างอย่างดีอ่ะ สีเพราะมันมีอย่างดีอ่ะเออ มีอย่างดี นี่ประมาณนี้นะสีพับเพิลอืมเพราะถ้าทำเส้นยาวเส้นสั้นอ่ะสามอ่าอย่างเงี้ยสามพันห้าร้อยใช่ไหมเพราะเส้นยาวเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณห้าพันห้าร้อย หกพันห้าร้อยอะไรเงี้ยอ่า อ่าเพราะว่าถ้าไอ้นี่มาใช้ไอ้นี่ งาน ราคาถูกกว่าก็เลยได้ราคานี้ได้นะได้ราคา สี่พันห้าร้อย ได้นะคะ อันนี้ สามพันห้าร้อย นะถือว่าสวยนะลูกค้านะพี่พาเมื่อคืน นั่งแก้ตะขออะลูกค้าตะขอนี้พี่สุมาลีบอกว่าสวยวะ แล้วก็ซื้อตะขอเพิ่มไปพี่มาลีชอบไม่ตะขอเนี่ย ตะขอรุ่นนี้ก็ราคาก็โอเคนะราคาก็สูงนะราคาไม่ได้ถูกใช้ตะขออย่างดีอะค่ะลูกค้า คือเราใช้ตะขออย่างดีนะ นี่นะ เส้นล่าง อันนี้แบบยาวนะเออเมื่อวานทำงานได้นี่แบบยาว สวย สีเทาสีเทาจะอยู่ที่ อันนี้สวมบัวได้นะยี่สิบแปดนิ้วอ่าแล้วก็จะมีต่างหูให้ หาต่างหูก่อน อ้าวแล้วต่างหูสีเทาพี่ปา นี่สีเทานะลูกค้าสีเทาสีเทานะคะนี่สีเทา นี่สีเทานะ สีเทา สีขาวสีขาวก็จะเป็นรุ่นโบ นะแล้วแต่เราเราจะเลือกว่า เราอยากได้ต่างหูรุ่นไหนนะ นี่งานที่พี่ปาทำเมื่อวานนะแต่ถ้าลูกค้าอยากดูงาน งานล็อตเก่าๆก็ดูได้นะคะแล้วก็ได้ อ่ะ รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ความยาวสิบแปดได้นะรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ได้ได้เต็มที่สองแปดห้าสิบนะคะ มีต่างหูให้คู่หนึ่งนะสองแปดห้าสิบ งานพี่ปาจะขายตามเนื้อผ้านะลูกค้านะสองแปดห้าสิบ อืมสองแปดห้าสิบ เพราะรุ่นนี้จะครึ่งสามพันห้าไม่ได้สามพันห้านี่แบบต้องแบบสวยนิ่งอะไรเงี้ยอ่าอันนี้สองแปดห้าสิบนะคะสีขาว แล้วก็มีสีอันนี้ความยาวน่าจะอยู่ที่สิบแปดนะคะ สีเทา สีเทานะลูกค้านะสีเทาสีเทาสีเทาพี่ปาจะแถมต่างหูกลมให้นะคะ กลมแบบ อ่ากลมอะค่ะสีเทานี้ให้สองแปดห้าสิบนะคะอ่าเม็ดไม่ใหญ่มากแต่ก็สวยนะคะ สีเทา มีต่างหูแถมให้นะต่างหูกลมนะคะต่างหูเทารู้สึกจะไม่มีที่เป็นบารุกนะ จะได้ต่างหูสีเทา อันนี้งานมาสูงนะคะอันนี้ได้เต็มที่สองแปดห้าสิบนะคะ สองแปดห้าสิบ แล้วก็จะเป็นบารุกรุ่นนี้สามพันห้านะคะลูกค้าสามพันห้า เอ่อสีโอรสพี่ว่าจะมีสองเส้นนะ สวยเหมือนกันค่ะอ่าลดหลั่นกันนิดหนึ่งอ่ะ อันนี้จะอยู่ที่เส้นละสามพันห้าค่ะมีต่างหู ต่างหูให้นะคะ ต่างหู ต่างหูเนาะมีต่างหูให้งานสวยใช้ได้ สามพันห้า นะคะ แล้วก็จะมีบารุกที่เป็นรุ่นพันแปดห้าสิบนะคะ พันแปดห้าสิบ เราก็จะมีต่างหู ต่างหูรุ่นของเขานะอืมรุ่นของเขาก็จะเป็นรุ่นนี้ อันนี้พันแปดห้าสิบนะพี่บาวมาลดให้นะคะจากสองพันห้าเป็นบารุกสีทองนะ ใส่แล้วสวยมากบารุกสีทองนี่พันแปดห้าสิบ นี่นะงานสวย แล้วก็อันนี้ก็สวยนะบารุกสีขาวรุ่นนี้พี่ปา เอาสองเส้นมาคัดเหลือเส้นเดียวอะค่ะ เอออันนี้ต้องขายสามพันห้านะแต่พี่ปาเอามาลดให้เม็ดใหญ่นะ เม็ดใหญ่นะคะมีต่างหูแถมให้เนาะต่างหูนะ มีต่างหูแถมให้นะคะ อันนี้ได้เต็มที่สองพันห้านะคะอ่าสองพันห้าอันนี้ก็จะมีร่อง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 นิดหนึ่งแต่ก็งานสวย คัดออกมาได้สวยมากนะคะ ช่วงนี้พี่ปารีวิวงานมุกเพราะว่าพี่ปาลงมุกเยอะนะคะ พันสองห้าสิบ นะคะ พันสองห้าสิบมีสองเส้นนะพี่ปาลงให้สองเส้นนะเส้นละพันสองห้าสิบสิบ สิบสี่สิบห้าสิบหกไม่เกินนี้นะคะ งานสวยใส่แล้วสวยมีสีสีเรือนทองกับ เรือนเงินนะเรือนสีขาวนะคะเรือนเรือนทองกับเรือนขาวแล้วก็ต่างหูรุ่นนี้ก็สวยนะอันนี้แปดร้อยห้าสิบ อ่ะ นี่ งานสวย อันนี้เส้นละพันสองห้าสิบนะลูกค้า ราคาตามนี้เลย เพราะว่าขายตามเนื้อผ้า นะคะ แล้วก็จะมี จี้ จี้ทับทิมรุ่นนี้พันแปดห้าสิบนะคะ เอ่อ ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมสร้อย สร้อยสิบแปดนิ้ว สองพันห้าร้อยนะคะรุ่นนี้ สร้อยเป็นสร้อยอิตาลีนะลูกค้า งานสวยมาก ที่จริงเฉพาะจี้อย่างเดียวอ่ะ สองพันห้าร้อย แล้วพี่ปาลดจี้อย่างเดียวอยู่ที่พันแปดห้าสิบ จี้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กะรัตนะลูกค้า แล้วก็ สร้อยอ่ะ เป็นสร้อยอิตาลีนะ แล้วใส่สวยมากลูกค้า เอ่อ สร้อยอิตาลีเส้นละแปดร้อยห้าสิบนะคะ แปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ ถ้าเรารวมกันเนาะ คือ ที่จริงเฉพาะจี้อย่างเดียว สองพันห้าร้อย ทีนี้พี่ปาลดเหลือแปด เอ่อ พันแปดห้าสิบ บวก แปดร้อยห้าสิบ อ่ะ มันตก สองพันเจ็ดร้อย ก็เหลือ สองพันห้าร้อย ลูกค่ะ สองพันห้าร้อย นะคะ อ่ะ อันนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณสัก <coughs> สิบหก สิบเจ็ด ได้นะ เส้นนี้นะ เส้นนี้นะ อ่ะ เส้นนี้ที่จริงรุ่นนี้ต้องขาย สามพันห้าร้อย นะลูกค้านะ รุ่นเนี้ยพี่ปาต้องขาย สามพันห้าร้อย แต่อันนี้มันจะมีแบบว่านิดนึงมันไม่เยอะ มันไม่เยอะแต่เม็ดใหญ่มาก มันประมาณ สิบห้า สิบห้า มิลนะคะลูกค้า สิบ สิบห้า เกือบ สิบหก นะคะ แล้วก็ความยาวนี้จะประมาณ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ไม่เกิน สิบแปด อันนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ เส้นนี้ เส้นนี้ สองพันห้าร้อย แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เส้น สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย จะเส้นนี้นะ ความยาว สิบเจ็ด ไม่เกิน สิบแปด นะ อันนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ เส้นนี้ พี่ปาจะคัดงานสวยให้ก่อน อ๋อ ไม่ใช่เส้น เส้น เอ่อ เส้น สามพันห้าร้อย เดี๋ยวพี่ปา อ่ะ สีโอรส นี่ นี่นะ สามพันห้าร้อย เส้นนี้ เวลาเรา เราดูมันจะแบบ เออ นิดนึงนะ อ่ะ แต่ถ้าเราคัด เราก็เอาขึ้นเป็น สามห้า ได้ แต่ เออ พี่ปา สวย อันนี้สวยค่ะลูกค้า มีต่างหูให้นะ อ่ะ มีต่างหูให้ อันนี้ สองพันห้าร้อย นะ พี่ปามีต่างหูให้นะ อ่ะ ไม่ได้เนี่ย <coughs> พี่ปามีต่างหูให้นะ อ่ะ นี่ รุ่นนี้ สามพันห้าร้อย นะ แต่ แต่เส้นนี้พี่ปาลดให้ สองพันห้าร้อย นะคะ สวย นี่ สองพันห้าร้อย นะ สวยมาก อ่ะ เส้น สามพันห้าร้อย ก็มีนะ อ่า เพราะ สามพันห้าร้อย จะไม่ ไม่รอย รอยไม่เยอะ แต่นี้โอเค ใช้ได้สวยเนี่ย เหมาะสมราคา อ่า สีโอรสนี้ สามพันห้าร้อย นะคะ สีโอรส สามพันห้าร้อย สีโอรสพี่ปา อ่ะ นี่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ อ๋อ นี่ นี่ อันนี้สามพันห้า สองพันห้าก็สวยนะ พี่ปามาลด พี่ปาลดให้ อ่ะ อันนี้สามห้านะ สามห้า มีเส้นเดียวนะ สีนี้ สีนี้หา สั่งแล้วจะเอาสีนี้ก็ได้มาสีพับเพิลส่วนมาก อันนี้สีออกทองทองโอโรสนะ สวยนะ เส้นนี้ เส้นนี้สวยมากลูกค้า ถ้าลูกค้าจะซื้อพี่ปาเชียร์เลย สามพันห้า สามพันห้าเส้นเดียวจบ สวยงาม แต่ถ้าลูกค้าอยากได้สองเส้น เส้นนี้สีคนละสีกันนะ เราไปต่อแล้วใส่สองเส้นได้ เออ คู่นี้สวยค่ะลูกค้า อันนี้สองพันห้านะ อันนี้สามพันห้า มีต่างหูแถมให้ เวลาใส่คู่ลูกค้าเอาไปไปไปต่อกันนะ เวลาใส่คู่อะ เอาไปต่อกันนะคะ อ่ะ เส้นนี้ เส้นนี้พันหกห้าสิบนะ ความยาวยี่สิบ เดี๋ยวพี่บาจะทำยาวแล้วเนี่ย พอขึ้นยาวปุ๊บมันจะตกสองพันห้านะ อืม แต่ไซส์ยี่สิบนิ้วอ่ะ อันนี้ทำไซส์ประมาณยี่สิบไม่เกินยี่สิบสอง อ่า อันนี้พันหกห้าสิบนะ อันนี้สามพันห้านะ อันนี้เม็ดใหญ่นะคะ เม็ดใหญ่ ลูกค้าดูนี้สิบมิล อันนี้ประมาณสิบสาม ช่วงนี้ทำไมรีวิว ช่วงนี้โรงงานมุก อืม แต่ว่างานอื่นก็ลงนะคะ แต่ว่าเน้นขายเคลียร์ของเก่าอะค่ะ เคลียร์ของ เน้นเคลียร์ของ พี่ปาจะดูที่ต่างหู อ่ะ เส้นนี้ก็สวยนะ เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้พันแปดห้าสิบนะ เส้นนี้ก็สวยนะ อ่ะ ยาวหน่อย อันนี้สิบเก้าได้นะ ยาวหน่อย เส้นนี้ อ่ะ ยาวหน่อย พันแปดห้าสิบ อืม เราใส่สองเส้นได้เนี่ย นี่นะ นี่ เห็นนะ สวยไหม เส้นละพันแปดห้าสิบค่ะลูกค้า อืม พี่แววจะดูตะขอว่าราคา อ่ะ อันนี้ แต่เส้นนี้สวยนะลูกค้า เส้นเนี้ย เส้นนี้สวย เส้นนี้สวยสวย แต่เส้น เส้นนี้เขาจะออกขาวไง ออกขาว ออกขาว อันนี้ออกนวล เส้นละพันแปดห้าสิบ มีต่างหูให้นะคะ มีต่างหูให้ แล้วก็จะมีกลม กลมฟ้าเทาอ่ะ ฟ้าเทาอ่ะ สามพันห้า ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ประมาณสไลด์ สิบถึงสิบสามมิล อันนี้สามพันห้านะ มีต่างหู อันนี้ความยาวประมาณสิบแปดนะ เอ่อ รุ่นนี้พี่ปาลงให้อยู่สองเส้นหรือสามเส้นน่ะ ที่เป็น อ่ะ สามพันห้า อ่ะ อันนี้จะสั้นกว่า อันนี้น่าจะสักสิบเก้า สิบเจ็ด สิบ สิบแปด สิบเก้านะ เออ งานสวยค่ะลูกค้า งานสวย แต่ลูกค้ามันจะมีงานแบบเส้นเล็กแต่ตำหนิแทบไม่มีเลยนะ อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่มีตำหนิแต่เส้นเล็กสิบมิลนะคะ เก้ามิล สิบมิล อันนี้ สามพันห้าร้อย นะ นี่ มีต่างหูให้นะคะ นี่ เส้นนี้ สามพันห้าร้อย นะ อันนี้มันไม่ ไม่มีตำหนิอะค่ะ งานแบบงานสวย งานสวย อืม แต่สาม สาม สาม สามพันห้าร้อย เส้นใหญ่ก็จะมีนิดหนึ่งไม่เยอะพี่ปาก็คัดแล้ว แต่งานสวยใส่ออกมาจะได้สวยอะค่ะ เอ่อ พี่ปาคัดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ สามพันห้าร้อย นะ อืม แล้ว สามพันห้าร้อย พับเพิลจะแบบสวยมาก นี่ สามพันห้าร้อย พับเพิลนะ อ่ะ สามพันห้าร้อย พับเพิล พี่ปาจะแถม นี่ สวยมาก งานสิบมิล สวยสวย เก้ามิล สิบมิล สวยจริง สวยจึ้งนะคะ ได้เส้นหนึ่งก็ถือว่าคุ้มมาลูกค่ะ นี่ งานสวย นะคะ งานสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวรีวิวแหวนต่อเนาะ ลูกค้าวงนี้สวยนะ หกร้อยห้าสิบ สวยมากลูกค้า หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบนะลูกค้า สวย ไซส์ ห้าสองนะลูกค้านะ ห้าสอง ห้าสองนะ ห้าสอง อันนี้ก็สวยนะ อันนี้หกร้อยห้าสิบนะคะ บางกระจะ ห้าแปดนะ ห้าแปด ห้าแปดนะ อันนี้สี่พันห้านะ ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์ อันนี้ไซส์หกสิบนะคะ ไซส์หกสิบ สี่พันห้า งานเงินนะคะ ชุบทองร้อยทับทิมประมาณยี่สิบห้ากะรัตนะ อ่ะ นี่นะ ชอบงานชุบค่ะ ใส่แล้วมันจะไม่ drop ค่ะ อ่ะ มันจะไม่ drop มันจะงานมันจะสวยอยู่ตลอด อันนี้ อ่า blue topaz นะ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะ งานสวย ห้าสองนะลูกค้า รุ่นนี้จะมีห้าสอง มีห้าสองกับห้าห้านะ ห้าสองกับห้าห้า อันนี้ blue topaz สี่ร้อยห้าสิบนะ ช่วงนี้ไม่ได้ลงแหวนนะ ขายของเดิมให้หมดก่อน ห้าหนึ่งนะ สี่ร้อยห้าสิบนะ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ มีห้าหนึ่งกับห้าสี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทดูโทปาสนะ อ่ะรุ่นนี้พี่ปามาลดราคานะพันสองห้าสิบงานสวยนะเป็นทับทิมแท้สตาร์แล้วก็ รอบจะเป็นโทมารีนนะไซส์ห้าหนึ่งนะคะ พันสองห้าสิบอ่ะรุ่นนี้โกเมนนะคะพันสองห้าสิบค่ะ แล้วก็มีพญานาคอยู่วงหนึ่งนะ ไม่รู้ไปวางตรงไหนละ อืมมีพญานาคด้วย นี่นะ พันสองห้าสิบ ไซส์ห้าสองนะลูกค้าอืมแล้วก็มีไพลินสี่พันห้าไพลินวงนี้สี่พันห้านะคะ อ่าล้างก่อนส่งนะคะไม่ชุบเพิ่มไซส์ห้าสี่ค่ะสี่พันห้า รุ่นนี้เอามาลดนะคะเก้าร้อยห้าสิบบาท ใหญ่มากลูกค้าหกสองนะคะซื้อให้ลูกชายได้ค่ะนินแท้ไว้ปกป้องคุ้มครองปกปักรักษาเรา เราก็ซื้อของมงคลซื้ออะไรที่แบบ สีดำมันเน้นเรื่องการปกป้องคุ้มครองไงลูกค้าอืมไว้ปกป้องลูกค้าอะไรเงี้ยอันนี้สองร้อยห้าสิบนะคะเงินแท้ cubic zirconia หัวใจมีไซส์ สวยนะหัวใจมีไซส์ห้าเก้าอันนี้ห้าเก้านะห้าเก้า หัวใจนะห้าเก้า มีห้าเก้า มีหกสิบนะหัวใจอ่ะห้าเก้าหกสิบ แต่มีอีกถาดหนึ่งแต่ถาดนี้มีห้าเก้าหกสิบนะอืม งานสวย นะคะ อืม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 ตรงนี้ก็สวยนะ อ่ะพี่ปามาลดเหลือพันหกห้าสิบสวย ทับทิมหยดน้ำสตาร์ไซส์ห้าสองเนาะงานสวย พันหกห้าสิบ เอาลดให้เหลือพันสี่ห้าสิบแล้วกันไซส์ห้าสองนะพันสี่ห้าสิบ รุ่นนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะเป็น pink pink topaz นะห้าสองนะ ให้หกร้อยห้าสิบวงนี้ลดให้หกร้อยห้าสิบนะ อันนี้ก็สวยนะสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบนะ ห้าสองนะลูกค้าห้าสองเยอะจังเลยนะห้าสองอ่ะอืม อ่ะ อันนี้น้ำสวยมากอันนี้หกร้อยห้าสิบนะ น้ำสวย น้ำเข้มบานเย็นสี่แปดค่ะ อืมบุตรวงนี้สวยน้ำสวย หกร้อยห้าสิบนะบุตร ห้าสามนะ อ่ะบุตรวงนี้ก็สวยหกร้อยห้าสิบ ห้าห้าค่ะลูกค้าห้าห้าใครอยากได้ไพลินไพลินสี่ร้อยห้าสิบนะนะ ไพลินคยาไนห้าเก้าค่ะ ห้าเก้าสี่ร้อยห้าสิบ อเมทิสแท้ลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบ ห้าห้าสองค่ะสโบกี้ควอตค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าสี่นะ ทับทิมแท้อันนี้เหลือบสตาร์นะสี่ร้อยห้าสิบ ห้าหกค่ะ อันนี้สีกีบบัวค่ะ สี่ร้อยห้าสิบนะห้าสี่ อันนี้กลมกลมสตาร์เหลือบนะคะ ห้าเก้านะลูกค้านะอันนี้ หยกพม่าค่ะ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ หกหนึ่งนะ อ่าวงนี้สวยหกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบค่ะวงนี้สวยสตาร์เหลือบๆนะ ห้าสี่นะห้าสี่ห้าสี่สวยมาก โอเคแล้วก็จะเป็นงานนินเอ๊ะงานนี้ก็สวยนะลูกค้านี่งานนี้สวยหกร้อยห้าสิบนะคะ ห้าห้าแปดนะหกร้อยห้าสิบอเมทิสค่ะแปดร้อยห้าสิบงานเงินนะ เอ่อ ห้าสี่ค่ะ งานเงินอ่ะวงนี้วงนี้ทับทิมสวยนะคะหกร้อยห้าสิบ ทับทิมสวย หกสองนะหกสองหกร้อยห้าสิบ วงนี้ต้องขายพันแปดนะนี้ลดเหลือพันพันสี่ห้าสิบพอพันสี่ห้าสิบ ห้าห้าค่ะลูกค้าห้าห้า โอเคเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมพี่ปามารีวิวให้นะ อืม อ่ะอันนี้ทรงอีกอีกทรงหนึ่งนะอันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบสตาร์เหลือบ ห้าเก้านะลูกค้านะห้าเก้า งานเงินงานเงินนะลูกค้านะอันนี้สีเข้มๆหน่อยสี่ร้อยห้าสิบนะคะ มีมีธาตุนิดหนึ่งนะคะลูกค้า ห้าหนึ่งนะคะลูกค้าห้าหนึ่ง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  นะคะ โอเคเดี๋ยวแหวนมันก็จะหมดไปเรื่อยๆนะคะหมดแล้วค่อยลงใหม่อันนี้ขายของเก่าก่อนนะคะสี่ร้อยห้าสิบค่ะลูกค้า ทับทิมแท้ไซส์ห้าหก ถ้าเป็น blue topaz อย่างนี้หกร้อยห้าสิบนะคะลูกค้า อ่าห้าแปด blue topaz นะอันนี้หกร้อยสิบหกร้อยสิบ ทับทิมกับ blue topaz หกร้อยห้าสิบบาทไซส์ห้าสี่นะ มุกแท้ค่ะห้าร้อยห้าสิบ อันนี้สีออกโอรสขาวนะ ห้าหนึ่งค่ะ โอรสออกขาวๆนะ รุ่นนี้ก็มีอยู่นะหกร้อยห้าสิบบาท เอ้ยห้าร้อยห้าสิบรุ่นนี้ ทับทิมแท้นะ สีจะไม่สีมันจะไม่เข้ม ห้าสีสีออกพาสเทลนะ อันนี้ดูโดไลท์วงนี้นานมาก อันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะลูกค้า ห้าเจ็ดนะ โอ้วงนี้ก็สวยลูกค้าวงนี้สวย น้ำสีกีบบัว อ่าสี่ร้อยห้าสิบนะ ห้าเจ็ดนะห้าเจ็ดห้าเจ็ด วงนี้ก็สวยนะสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าสองนะ โอเค ขอบคุณมาก ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมพี่ปาจะมารีวิวให้นะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ